ไม่ใช่อย่างเงี้ย
ครับพ่อช้างมีงวงอ่ะหันหน้าไปหาป๊าป๊าหน่อยเลย เอาหันหน้าหันหน้าไปหา
เร็วๆนี่นี่นี่หันมาหนึ่งสอง เอา
หนึ่งสองสาม
ตอมหันหน้ามาแม่หนึ่งสองตอม ตอมหันหน้ามาก่อนเร็วๆหนึ่งสอง
พี่ช้างครับ
โอ้ยมันชูงวงแล้วตอม
อันน่าน่ารัก
ไหนนมแม่
ไปเข้าไป สวัสดีค่ะ
ไม่กินนมไม่กินหรอก
งวงยาวพี่ช้างมีมือ อันไงมือพี่ช้างเป็นงวงเนาะ
นั่งนั่งนั่ง
เนาะพี่ช้างเนาะ
หนูนั่งก่อน
ขยับมาขยับมาขยับมา น้องนั่งด้วยสิลูกเออ
เฮ้ย น่าเบื่อมึงว่ะเดี๋ยว
โอ้ย ดูลูกมันกินนมหนู